สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านอิหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะป้าดแม่น้อยมาจากตลาดพี่น้อง เพิ่นไปซื้อหยังมานี่ประวันสวัสดีค่ะ ให้ซอยบ่คะพี่หยังให้ถือซอยมา
หลาย
<laughs> ขนขนม มาถือซอยจังไหนนี่ยกนี่แม่นเบิดแม่นบ่
เอออันนั้นอันนั้นมันซ้อนกันบ่ได้มันเป็นหน้าเละ
เอานี่มาอันนี้โอเคมา
หน้ามันจะเละ
โอเคเอานี่ไปตามนี้เนาะ
อืม
อันนี้ดิ
อันนั้นได้อยู่
ได้อยู่อ๋อมาจ้ะลงบ่ได้เลยประวันพี่น้องเอ้ยไปซื้อขนมมาไป
ลงไม่ได้
เพิ่นเอาไปพุ่น อยู่ที่บ้านอีหลานะคะ พี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งบ้านอีหลาเด้อค่ะ เด้อเบิ่งหันขออนุญาตเพิ่นแล้วว่า ขอถ่ายบ้านแหน่เด้อว่าซั่นโอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็นบ้านอีหลาแล้วก็น้ำตาสิไหลกว้างขวาง หอบขนมแม่หน่อยมาแต่มาแต่ในเมืองไปซื้อขนมพี่น้อง ไปซื้อขนมนี่คือ บริเวณบ้านโอ้ยสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องใหญ่กว้างใหญ่แห้ง อันผู้ใดถอดเกิบแล้ว <laughs> หนูฝากเนี่ย จ้ะไปหุ่นอ้าพี่น้องเอ้ยกว้างใหญ่แห้ง ใกล้สิแล้วแล้วคือหลังใหญ่หลัง งามแต่บัดตานี้พี่น้องเอ้ย อาดเนี่ย เบิ่งที่ละใหญ่ซ้ำใดเบิ่งไอแอลโลดพี่น้องนั่น ไอแอลยืนอยู่นั่นว่าเป็นซ้ำมดนี่ <laughs> เอาเป็นซ้ำมดนี่ว่าซั่น นี่ ปูนะคะสวัสดีค่ะพ่อพ่อคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นจังไดพ่อ เป็นจังได
สบายดีอยู่นะ
สำบายดีเนาะ ภูมิใจดีใจกับหลานสาวบ่นี่พ่อ
แม่นอยู่ภูมิใจอยู่
สุดยอดแฮง
โอ้ยเทิงใหญ่เลย
โอ้ยเนาะ หลังใหญ่แฮงจังได๋จังสิมีบุญ มีบุญคือเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ล่ะเพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก
แต่ว่าผู้นี้เพิ่นสิได้อยู่อยู่นี่
ก็สิอาแอลนั่นล่ะนอนอยู่นี่นั่นเด้แม่น้อยเด้แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยเพิ่งมาจากในเมืองนะคะแม่น้อยมาจากในเมือง หวัดดีจ้าแม่น้อยหวัดดีจ้าจ้าเพิ่นมาจากในเมืองพี่น้องเอ้า เพิ่งมาฮอดคือกันเดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตเพิ่นพาพี่น้องเบิ่งรอบบ้านอีหลา เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ อ้าสิแล้วแล้วได้งามหลายเห็นแล้วน้ำตาสิไหลพี่น้อง สะออนนำอีหลา บุญวาสนาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ดีใจนำเด้พี่น้องดีใจนำบ่คะ พี่น้องดีใจนำบ่นั่นพระเอกทักทายกันแล้วนะคะกับพระเอก ทักทายกันแล้ว พ่อปูนะคะนะ พี่น้องงามหลาย แดด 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 ป๊าดพี่น้อง อันแนมเบิ่งในแบบนี้ว่าแนมเบิ่งให้แบบเฮาก็ว่าคือจั่งสิบ่ใหญ่แรงเด้พี่น้อง แต่ของจริงนี่ป๊าด ใหญ่แรงกว้างแรง งามแรงพี่น้องคะ ป๊าดเนี่ยสะออน สะออนสะออนถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ จริงๆกะ พี่น้องเห็นอยู่ซุมื้อแล้วล่ะเนาะ แต่ว่าสาวน้ำยืนก็เพิ่งได้มาเบิ่งตอนที่ ตอนที่อันเอิ้นว่า ทาสีนี่เนาะ ทาสีแล้วนี่เพิ่งมาเห็นคือกันค่ะพี่น้องเพิ่งมาเห็น หลังใหญ่หลังงาม เห็นแล้วน้ำตาสิไหลนำอีหลาพี่น้องจะแม่น ออนซอนแฮง บ่พอปีเด้ค่ะพี่น้องค่ะ ย้อนความฮักแพงพี่น้องที่มีให้ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่หน่อยใกล้สิได้ขึ้นบ้านใหม่แล้วค่ะ ออนซอนนำหลายงามหลายพี่น้อง อืม ป๊าดเนาะ อันสาวน้ำยืนบ่มีมะขา บ่มีไม้กันสั่น <laughs> บ่มีขาว่าซั่น <laughs> บ่มีไม้กันสั่นเพราะว่ามือกล้องเอาไปนะคะ ถือมือถือมือถืออาจสิสั่นๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ามือบ่ค่อยนิ่งปานใดนะคะ แต่อยากให้เห็นไปนำกันค่ะ พี่น้องอาจจะเห็นอยู่ตลอดแล้วล่ะเนาะเบิ่งคลิปนำทีมหลังบ้านหรือว่าทีมนำ อ่าพ่อสร้างศรีสะเกษสร้างบ้าน แต่มื้อนี้สาวน้ำยืนมาฮอดมาถึงก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ข้างบ้านอีหลากะ ร่มรื่นขึ้นกว่าเก่าพี่น้องมีซุ้มหลายขึ้นกว่าเก่า อ่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มีผักพายใหญ่ มีบัวสายบัวแดงนะคะ กุ้งหอยปูปลาอยู่ในนี่แหละเนาะด็อกเตอร์สมพงษ์ <laughs> อยู่ในนี่ละว่าซั่น เออข้าวก็กำลังงามพี่น้องค่ะ สุดยอด บรรยากาศนี่สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะ บ้านหลังใหญ่หลังงามอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม เห็นมื้อนี้เห็นแบบนี้แล้วก็ น้ำตาสิไหลนำพี่น้องเอ้ยจะแม่นดีใจกับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยกับพ่อเอกและครอบครัวนะคะ เป็นบุญหลายพี่น้องค่ะ วิวดีธรรมชาติดีแฮงพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ โอ้เพิ่นบินโดรนอยู่ทางฟ้าพุ่นพี่น้องมาตานี้ ไอแอลมั้ง <laughs> ไอแอลหรือไผเนาะ นี่ละพี่น้องค่ะบรรยากาศทั่วไปเพิ่นมาร่วมบุญเด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่นมาร่วมบุญมื้อนี้ ร้อนร้อน ร้อนร้อน ไปใส่แม่หน่อย โอ้ไปเอาขนมอีก บ่ทันเบิดได้พี่น้องยังจะไปเอาอีกรอบ ไปเอาขนมอีกแล้วนะคะเบิ่งหัน ออนซอนบ้านอีหลาคลิปนี้เอาบ้านงามๆของอีหลามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะ ก็จริงๆแล้วทีมหลังบ้านเพิ่น เพิ่น ทีมหลังบ้านเพิ่นถ่ายให้เบิ่งอยู่ตลอด ศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งอยู่ตลอดเนาะเพียงแต่ว่ามื้อนี้สาวน้ำยืนเพิ่งมาฮอดมาถึงก็เลย อยากเอามาฝากมาต้อนพี่น้องนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามคลิปวิดีโอ นี่ละมาเห็นกะ ออนซอนไปนำกันนี่ละพี่น้องค่ะ งามหลายกว้างขวาง ใหญ่โต สุดยอดเลยค่ะพี่น้องสุดยอดอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮา เห็นนำลูกสาวแบบนี้แล้ว โอ้ยน้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ย ดีใจหลายค่ะพี่น้องว่าจังใดคะ พี่น้องบอกว่าเลยคำว่าดีใจแล้วแม่น้ำยืนว่าซั่นตอนนี้ปลื้มใจ จักสิว่าจังใดแน่เนาะพี่น้องเนาะถือว่า นี่ละทุกความรู้สึกเฮาอยู่นำกันนี่ละนะคะอยู่ในบ้านหลังงามๆนี่ เป็นกำลังใจซอยอีหลาต่อไปเนาะ เอาล่ะพี่น้องคะคลิปนี้สาวน้ำยืนเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจังพ้อกันในคลิปต่อไปนะคะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ